สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Lee Design จะมาชวนเพื่อนๆพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกเทียนซ้อน สวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันนะคะ ตัวด้านในเกสรจะเป็นกากเพชรใสตา TW นะ แล้วก็ด้านนอกจะเป็นตาระฆังนะคะ ด้วยริบบิ้น2แบบกันเลยนะ สวยๆน่ารักน่ารักกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW เป็นกากเพชรใสเบอร์ 2 แล้วก็ตาระฆังเบอร์ 2 นะสีพื้น เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 30 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้ว จะเป็นสีพื้นนะคะ ตาระฆังนะคะตัวนี้ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่ 4 เส้นที่ความยาว 18 เซนติเมตรที่ปลายด้านหนึ่งตรง เป็นกากเพชรใสแบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีก็จะจับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้น เส้นที่ 1 สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 สวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 เปิดออกดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง 4 ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญกันอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง 4 ด้านนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเอียงมาฝั่งด้านซ้าย ขยับมาตรงปลายเสียบลงไปตรงฐาน ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะคะ ตัวกากเพชรนี่นะ มาสอดด้านบนนะคะ ให้ด้านกากเพชรอยู่ด้านบนนะ สอดลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะ ทั้ง4เส้นเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ เราก็จะเอาริบบิ้นกากเพชรนะคะ มาสานก่อน จับริบบิ้นเส้นที่1ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3แล้วก็เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันจับหมุนนะ แล้วลีก็จะให้นับตรงฐานของเส้นที่4นะคะ ของกากเพชรนะ เราจะนับมา4ช่อง 1 2 3 4 นี่นะ จับริบบิ้นหมุนมา นี่นะคะ ก็จะชน1รอบพอดีนะ เสร็จแล้วจับริบบิ้นเส้นด้านในออกมาก่อน จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ เอาริบบิ้นเส้นสีพื้นนะพาดลงมาด้านล่างก่อน เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเสียบลงไปหลังเส้นสีพื้นนี่นะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ดูความสวยงามอีกนิดนึง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีก็จะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ให้สวมเอาเส้นกากเพชรนะคะ สวมแบบนี้นะ เสียบลงไปตรงฐานอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมา ได้แบบนี้ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักแบบนี้กันเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ ของลีจะตัดเสมอตรงฐานนะ นี่นะคะ แบบนี้ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกเทียนซ้อน สวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ